ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ลัคนากันย์ประจำเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ช่องนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะ คลิปรายเดือนนะคะ หรือว่าคลิปแบบราศีของเรานะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะว่าติดโควิดนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็แฮปปี้ขึ้นนะคะ ดู เอ่อ สุขภาพดีขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะกลับมาทำงานแบบเดิมได้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของช่องทางการติดต่อทางอื่นๆนะคะ ของทางช่องเราก็มีเพิ่มเติมนะคะ คือตอนนี้มี ไอ จี แล้วนะคะ ชื่อว่า sister underscore tarot นะคะ ในนั้นก็จะมี pick a card นะคะ ให้เล่นกันนะคะ ใครอยากได้ topic อะไร อยากให้ทำอะไรอะไรยังไงก็ไปเม้าท์มอยกันในนั้นได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างอืม เหมือนกับว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมีปัญหากันมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็ อืม เป็นปัญหาที่ดูแล้วจะแบบแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของนิสัย หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูแบบ ดูอึดอัด ดูยากที่จะไปต่อกันได้ หรือว่าดูมีปัญหากันตลอดเวลานะคะ ดูแล้วเป็น เอ่อ ในเชิงของแบบนั้น และทีนี้ก็ด้วยความที่คุณทั้งคู่ก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันน่ะ มันก็เลยทำให้ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ ถามว่ามีความสุขไหม มันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกคือปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องอะไรเนาะ บางคนนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นในเชิงของแบบอีโก้ค่อนข้างสูงนะคะ ชอบควบคุมแล้วก็ไม่ค่อยสนไม่ค่อยแคร์พูดอะไร ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ก็ทำให้อีกคนนึงเสียใจอยู่บ่อยครั้งนะคะ บางครั้งบางทีอยากจะคุยก็คุย บางครั้งบางทีไม่อยากคุยก็ไม่คุยนะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเราไปดีลกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็มามาหายหายในชีวิตของเรา แล้วก็ เอ่อดูแล้วไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะดีลกันมานานแค่ไหนผ่านอะไรกันมานาน ความสัมพันธ์นี้ก็ดูไม่พัฒนานะคะ และทีนี้มันก็เหมือนกับว่ามันเบื่อแล้วอะมันเหนื่อยนะคะ เรื่องนี้เราคุยกันหลายครั้งแล้ว แล้วมันก็ดูหาทางออกไม่ได้สักทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้นะคะ มิถุนายนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะก็คือ Queen of Swords นะคะ Queen ดาบนั่นเองนะคะ ทีนี้ ไพ่ Oracle นะคะจากเอ่อ deck ของ Messenger Oracle นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่ออกมาเขาบอกว่า Embrace เอ่อ Spirit นะคะอ่า น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน episode นี้นะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แต่ดูจาก Main Energy ที่ออกมานะคะ ค่อนข้างเป็นไปในเชิงของการที่ ว่าคุณน่าจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณอาจจะชัดเจนมากๆด้วยนะคะ กับในสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นดูแล้วในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่รุงรัง เอ่อ เรื่องราวที่ เก็บมายาวนาน มีเกณฑ์ที่ว่าจะถูกเปิดเผย ความจริงทุกอย่างมีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผย ปัญหามีเกณฑ์ที่ว่าจะถูกคลี่คลายนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู detail กันนะคะ ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนะคะอาจจะ สลับกันได้นะคะ ในส่วนของตัวคุณเองนะคะ ใน episode นี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองจะรู้สึก ดิ่ง down กับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จะต้อง แบกรับปัญหานี้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมันก็จริงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ใครนะที่เป็นคนที่ประคับประคองความสัมพันธ์มาตั้งแต่แรก ใครที่เป็นคนยอมมาตั้งแต่แรก ใครที่เป็นคน take care มาตั้งแต่แรก ทุกวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอะไรใดๆที่เคยทำ คุณก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่อยากทำแล้วอะ มันไม่รู้ว่ามันจะทำไปทำไม มันรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เติมเต็มให้กับคุณ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณ happy หรือว่ามีความสุขได้อย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนแบบ หมดแรงแล้วตอนนี้นะคะ อยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าคือคุณมองว่าถ้าสมมติว่าคุณสู้มาขนาดนี้ แล้วคนคนนี้ยังไม่ปรับปรุงหรือไม่เปลี่ยนแปลงไม่ช่วยคุณแก้ปัญหา ตัวคุณเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ คุณก็รู้สึกว่าการถอยออกไป หรือว่าการที่ ออกไปเดินตามทางของตัวคุณเองน่าจะทำให้คุณได้เจอความสัมพันธ์ที่ happy หรือว่ามีความสุขมากกว่านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ energy ของเขาใน episode นี้ แรกๆเขาก็ไม่สนไม่แคร์เราหรอก เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม เขาเป็นเขายังไงก็ยังเป็นแบบเดิม เขาเป็นคนไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยสม่ำเสมอ ก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะคะ แต่ว่าทีนี้เหมือนกับว่าใน episode นี้พอเรานิ่งมากขึ้น พอเราเงียบมากขึ้น หรือเราพูดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนกับเขาว่าเราไม่เอาแล้วนะ เราไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะ เราอยากที่จะจบแล้วนะ คือมันมากเกินไปแล้ว พอแล้ว blah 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 นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าความนิ่งเงียบเหล่านั้นจะทำให้เขาคิดได้และตกตะกอนได้ว่าจริงๆแล้วเขายังต้องการเรานะคะ เอ่อ เขามีเกณฑ์ที่ว่าจะติดต่อส่งข้อความมานะคะ เพื่อที่ว่ายังอยากดึงยังอยากรั้งเราเอาไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจาก เอ่อ ของชาวราศีกันย์ก่อนนะคะ ใน episode นี้คุณกันย์นะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้ชาวราศีกันย์หน่อยค่ะใน episode นี้คุณกันย์ค่อนข้างที่จะชัดเจน คุณอยากเริ่มต้นใหม่แบบมากๆ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ toxic อะไรที่ทำให้คุณเสียใจ คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วนะคะ คุณพอแล้วกับความเสียใจเหล่านั้น คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันมากเกินไป ถ้าสมมติว่าคุณเองนะคะ ปล่อยให้มันนานไปมากกว่านี้ หมายความว่าความทุกข์เหล่านั้นน่ะ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ die inside อะ มันมีความรู้สึกเหมือนข้างในมันเริ่มจะตายด้านแล้ว แล้วคุณไม่อยากให้ตัวคุณเองเป็นคนตายด้าน คุณอยากให้คุณเองเป็นคนมีความสุข แล้วก็อยากให้คุณเองเป็นคนที่สดใสร่าเริง คือคุณอยากได้ตัวตน หรือว่าอยากได้ชีวิตก่อนที่จะเจอคนคนนี้กลับมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณเลยมีความรู้สึกว่าการที่จบแล้วคุณอยู่คนเดียว มันน่าจะตอบโจทย์กับเรื่องนี้ คุณไม่พร้อมที่จะแบกรับอะไรใดๆอีกต่อไปแล้ว คุณไม่พร้อมที่จะอดทนอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ใน episode นี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ และเขาล่ะคะ episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีกันย์นะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับเขาคนนั้นของชาวราศีกันย์หน่อย Strength Hermit Justice แล้วก็ Emperor นะคะ อืมในกรณีที่ตัวคุณเองนะคะ ไปดีลกับคนที่มีเจ้าของนะคะ ใน episode นี้เขาก็ยังคงไม่เคลียร์ตัวเองนะ ก็จะยังคง เอ่อ ประคับประคองไปแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าที่เห็นอย่างชัดเจนคือ เอ่อ เขาใน episode นี้เขาจะพยายามนะคะ ในการที่จะแบบจะประคับประคองแล้วก็พยายามอยากที่จะให้เราอยู่ต่อนะคะ จะเห็นการ take action จากเขาค่อนข้างที่จะมากพอสมควร หลังจากที่เขาได้ไปทบทวนดูแล้วซึ่งมองว่าใน episode เนี้ยในเดือนมิถุนายนเนี้ยมันมีช่วงที่พวกคุณไม่ได้คุยกันนะคะ เนื่องจากคุณกันคุณ give up แล้วคุณถอยแล้วนะคะ และความเงียบเหล่านั้นจะทำให้เขาคนนั้นของคุณคิดได้แล้วก็กลับมาเองนะคะ ประมาณนี้ เพราะดูแล้วเนี่ยการ take action ของเขามันไม่ได้ take action เลยในทันที คือเอ่อยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราบอกเขาว่าโอเคไม่ไม่เอาแหละ ไม่ไม่ไปต่อแล้วนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้พูดแบบขอโอกาสอะไรเลย เขาอาจจะแบบปล่อยเบลอเออแล้วแต่ใดๆก็ตาม แล้วพอเวลาผ่านไป เขาเริ่มเห็นความจริง เขาเริ่มคิดได้ แล้ววันนั้นเขาถึงกลับมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนะคะรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก่อนนะคะ ใน episode นี้ตัวคุณเองรู้สึกยังไงบ้างคะ กับเขาคนนั้น อืม คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันซับซ้อนเกินไป มันดูเป็นอะไรที่มากเกินไปสำหรับคุณ คุณมองไม่เห็นทางที่จะแก้ไข หรือว่าทางออกอะไรใดๆให้กับความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้คุณทำไปหมดแล้วนะคะ แต่ด้วยที่ เอ่อ นี่เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะต้องอาศัยการทำงานจากทั้งสองคนทั้งจากฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขา ความสัมพันธ์มันเหมือนทีมเวิร์กอะค่ะ มันต้องทำงานร่วมกันนะคะ แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าพอคุณทำอยู่คนเดียวแล้วมันไม่ work แล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยมาก ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีความรู้สึกดีลึกๆนะ ยังมีความรู้สึกดีกับคนนี้อยู่ แต่คุณมีความรู้สึกว่าจุดที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมัน มันไม่โอเคมากๆสำหรับคุณอะ คุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากเกินไป หรือทุกๆอย่างมันมากเกินไปสำหรับคุณนะคะ เขาล่ะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับชาวราศีกันย์ เขาก็ยังเป็นเขาคนเดิมนะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังมีความชอบ มีความรู้สึกดี มีความสนใจอะไรใดๆในตัวเรา แต่อีโก้หรือว่าความรักอิสระ แล้วก็ความเป็นตัวเองของเขายังคงมาเต็มอยู่นะคะ แล้วก็ เอิ่ม ใน episode นี้สิ่งที่เขาจะรู้สึกคือช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน ช่วงเวลาแห่งความเงียบนะคะ มันจะทำให้เขา ได้เห็นความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ว่าเขา รู้สึกอย่างไรกับเรา เขายังอยากมีเราอยู่ เขาน่าจะปรับปรุงตัวดีกว่านี้ อะไรกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาเองก็จะปรับนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูว่าเขาจะปรับได้จริงๆไหมนะคะ อันนี้ดูเลย อืม มันเป็นนิสัยอะ มันดูปรับยาก อยู่พอสมควร อือฮึ เขาอาจจะทำดีกับเราเข้าหาเราด้วย สิ่งดีๆ แค่ในตอนนี้ที่เขาต้องการเราอะนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าสมมติว่ากลับไปเหมือนเดิม ก็น่าจะทำแบบเดิม ปัญหาใดๆก็ดูเหมือนก็จะยังไม่ถูกแก้อยู่ดีนะคะ ทีนี้แล้ว ตัวเรานะคะ มีเกณฑ์จะ take action ยังไงกับเขาคะใน episode นี้ คุณ ดูจะพูดในสิ่งที่คุณต้องการอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะ มันเกิดมาจากการที่ตัวคุณเองก็ทบทวนมาแล้วในระยะหนึ่ง ใน episode นี้ด้วยความที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันมากเกินไป คุณก็สื่อสารให้เขารู้แล้วก็ให้เขาเข้าใจ แล้วคุณก็เด็ดเดี่ยวมากๆ ซึ่งมีความรู้สึกว่าใน episode นี้คุณกันเด็ดเดี่ยวมากๆ คือคุณไม่สนใจแล้วอะว่าคนคนนี้จะอะไรยังไงกับคุณกันแน่ จะแก้ไข จะไม่แก้ไข หรือจะรัก จะไม่รัก จะเสียใจ จะไม่เสียใจ คุณไม่แคร์อะไรเขาอีกแล้ว ตอนนี้คุณแคร์แต่ความรู้สึกของตัวเอง เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณ เจ็บมามากเกินไป แล้วก็เหนื่อยมามากเกินไปแล้วนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้มัน too much เกินไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะ take action ยังไงกับเรา ใบเดิม Strange นะคะ เขา ถามว่าเขาจะทำยังไง ถึงแม้ว่าเราจะพูดออกไปแล้วว่าเราขอจบนะ เราไม่เอาแล้วนะ เราไปแล้วนะ อะไรเงี้ย เขาก็ยังแอบเนียนๆมาอยู่นะ เนียนๆมาคุย เนียนๆทำตัวเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะรับมือกับเขายังไงแบบไหน แต่ดูแล้วสิ่งที่คุณให้ใน episode นี้มีแต่ความเงียบนะคะ สำหรับของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ มันเป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูหนักหนามากเกินไปสำหรับคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะประคับประคองมันต่อไปแล้ว เพราะคุณเองก็ไม่เห็นทางออกของความสัมพันธ์นี้นะคะว่า เอ่อ ทางที่ดีที่สุด หรือว่าทางแก้ไขของมันควรจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วในส่วนของ Oracle นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Oracle ที่ออกมาสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณกันนะใน episode นี้ใบแรก This could be the one นะคะ Give your relationship a chance นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ New Love นะคะ ดูเหมือนกับว่าใน episode เนี้ย คนคนนี้ เขาก็จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมา ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเพิ่งรู้ใจตัวเองในตอนสุดท้ายก็ได้ว่าเขาเองรักคุณหรือว่าเขาเองก็ชอบคุณ เขาเองก็มีใจให้กับคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้ว่าเขาทำผิดต่อคุณ เขาน่าจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าคำแนะนำบอกว่าจริง ๆ แล้ว ความสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ชาวราศีกันย์มันจะไปต่อหรือมันจะไม่ได้ไปต่อ มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมในการที่จะตัดสินใจ ก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ ทุกอย่าง เอ่อ มีเวลานะคะของมันนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะตัดสินใจ จะเอายังไงดีนู่นนั่นนี่นะคะ คิดไปก่อนนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ